ภาคตะวันออก ประกอบไปด้วย เจ็ด จังหวัด ได้แก่ สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภูมิประเทศของภาคตะวันออก ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปจะเป็นทิวเขา ที่ราบลุ่มแม่น้ำ ที่ราบชายฝั่งทะเล เขตภูเขาได้แก่ทิวเขาจันทบุรี ตั้งอยู่ตอนกลางของภาค วางตัวในแนวตะวันออกและตะวันตก มียอดเขาสูงสุด คือยอดเขาสอยดาวใต้ และทิวเขาบรรทัด วางตัวในแนวเหนือใต้ มียอดเขาสูงสุด คือเขาตะแบงใหญ่ เป็นภูเขาที่กั้นพรมแดนไทยกับกัมพูชา เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำ เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำอยู่ทางตอนเหนือของภาค อยู่ระหว่างเทือกเขาสันกำแพง และเทือกเขาจันทบุรี เขตที่ราบชายฝั่งทะเล ตั้งแต่เทือกเขาจันทบุรีไปจนถึงอ่าวไทย เป็นที่ราบชายฝั่งแคบๆ ที่มีภูมิประเทศสวยงาม และมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน ภาคตะวันออกมีพรมแดนติดกับกัมพูชา ที่จังหวัดสระแก้ว จันทบุรี และตราด มีสันปันน้ำของเทือกเขาบรรทัดที่จังหวัดจันทบุรี และตราดเป็นพรมแดนธรรมชาติ และมีพรมแดนเลขาคณิต คือพรมแดนที่กำหนดขึ้นเป็นเส้นตรงกลางเชื่อมจุดต่างๆ เรียกพื้นที่นี้ว่าฉนวนไทย คือพรมแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำปราจีนบุรี ต่อกับที่ราบต่ำเขมร มักจะมีปัญหาเรื่องการล่วงล้ำดินแดนอยู่เสมอ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระแก้วในปัจจุบัน ภูมิอากาศของภาคตะวันออก ลักษณะภูมิอากาศของภาคตะวันออก คล้ายคลึงกับภาคใต้ คือ ทางตอนบนของภาคจากปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จะมีลักษณะอากาศแบบสะวันนา ส่วนทางตอนล่างคือปราจีนบุรีและตราด จะมีลักษณะอากาศแบบร้อนชื้นแบบมรสุม คือมีฝนตกชุก อากาศร้อนชื้น จังหวัดที่มีปริมาณฝนมากที่สุดคือจังหวัดตราด และจังหวัดที่มีฝนตกน้อยที่สุดคือชลบุรี ปัจจัยที่ควบคุมอุณหภูมิของภาคตะวันออก หนึ่ง ลมพายุ ได้รับอิทธิพลจากพายุดีเปรสชันจากทะเลจีนใต้ทำให้เกิดฝนตกหนัก สอง ได้รับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดจากอ่าวไทย ทำให้เกิดฝนตกหนักในภาคนี้ ส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือไม่ค่อยมีผลกระทบต่อภาคตะวันออกมากนัก เนื่องจากมีทิวเขาสันกำแพงและทิวเขาพนมดงรักเป็นเขตกั้นไว้ ทรัพยากรธรรมชาติของภาคตะวันออก ทรัพยากรดิน ดินส่วนใหญ่ของภาคตะวันออกเป็นดินปนทราย ระบายน้ำได้ดี ไม่อุดมสมบูรณ์ บริเวณที่มีน้ำทะเลท่วมถึงจะเป็นดินโคลน หรือดินเหนียว ส่วนดินที่เกิดจากการสลายตัวของหินบะซ้อ หินปูน ในบริเวณที่สูงเหมาะแก่การปลูกพืชสวน เช่น เงาะ ทุเรียน มังคุด เป็นต้น ส่วนบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ มีดินอลูเวียนที่เหมาะใช้ทำนา ทรัพยากรน้ำ ภาคตะวันออกมีฝนตกชุกยาวนาน และมีแม่น้ำสายสั้นๆหลายสายค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ แต่ยังมีการขาดแคลนน้ำจืดในเขตอุตสาหกรรมและแหล่งท่องเที่ยว เช่น จังหวัดชลบุรี แม่น้ำสายสำคัญของภาคตะวันออก แม่น้ำบางปะกง หรือแม่น้ำปราจีนบุรี เป็นแม่น้ำสายยาวที่สุดในภาคตะวันออก มีต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาสันกำแพง และเทือกเขาจันทบุรี และไหลลงทะเลที่อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา แม่น้ำระยอง มีต้นกำเนิดที่จังหวัดชลบุรี ไหลลงทะเลที่จังหวัดระยอง แม่น้ำเวฬุ มีต้นกำเนิดที่เทือกเขาจันทบุรี และไหลลงทะเลที่จังหวัดจันทบุรี แม่น้ำจันทบุรี ทรัพยากรป่าไม้ พื้นที่ป่าไม้ส่วนใหญ่ของภาคตะวันออกจะเป็นป่าดงดิบ ป่าดิบเขา ป่าสนเขา ป่าชายเลน และป่าเบญจพรรณ จังหวัดที่มีพื้นที่ป่ามากที่สุด คือจังหวัดปราจีนบุรี ส่วนจังหวัดที่มีพื้นที่ป่าน้อยที่สุด คือจังหวัดชลบุรี ทรัพยากรแร่ธาตุ ภาคตะวันออกมีแร่หลายชนิด ได้แก่ เหล็ก พบที่จังหวัดปราจีนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พลวง พบที่จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี แร่รัตนชาติ เช่น คอรันตัม พลอยสีน้ำเงิน ไพลิน บุษราคัม พบมากที่จังหวัดจันทบุรีและตราด ทับทิม พบที่จังหวัดตราด แร่เชื้อเพลิง พบที่บริเวณอ่าวไทย บริเวณมาบตาพุด จังหวัดระยอง แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของภาคตะวันออก อนุสาวรีย์พระยาศรีสุนทรโวหาร ตั้งอยู่ถนนศรีโสธรตัดใหม่ ตรงข้ามสัมมนาคารบางปะกงปาร์ค มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ อุทยานแห่งชาติปางสีดา ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลท่าแยก อำเภอเมืองสระแก้ว อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า หมู่เกาะเสม็ด ครอบคลุมพื้นที่บนฝั่งและในท้องทะเล ตลอดจนเกาะต่างๆ ประกอบด้วยเกาะเสม็ด เกาะจันทร์ เกาะทะลุ เกาะกุฎี เกาะมะขาม เกาะปลายตีน เขาแหลมหญ้า และชายฝั่งทะเลด้านทิศตะวันตกของเขาแหลมหญ้า เกาะเสม็ด หรือเกาะแก้วพิสดาร เป็นเกาะใหญ่ที่สุดในอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ด อยู่ห่างจากฝั่งบ้านเพ จังหวัดระยองเพียง หก กิโลเมตรเท่านั้น หาดแม่รำพึง หาดทรายชายทะเลตะวันออกชื่อดังที่สวยที่สุดและยอดนิยมตลอดกาลของจังหวัดระยอง ละลุ ตั้งอยู่ที่บ้านเนินขามและบ้านคลองยาง ตำบลทับราช ห่างจากที่ว่าการอำเภอประมาณ สามสิบหก กิโลเมตร เกาะช้าง เกาะสวรรค์ทะเลตะวันออก เป็นเกาะใหญ่ที่สุดในทะเลตะวันออก เป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง ที่ครอบคลุมพื้นที่หมู่เกาะน้อยใหญ่มากกว่า สี่สิบ เกาะ อยู่ห่างจากฝั่งอำเภอแหลมงอบประมาณ แปด กิโลเมตร หาดพัทยา โค้งอ่าวสุดสวยของเมืองพัทยา ที่นักเดินทางรู้จักกันทั่วโลก พัทยาเป็นจุดหมายหนึ่งของนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทย รองรับผู้คนจากทุกมุมโลกปีละหลายล้านคน หาดบางแสน ชายทะเลใกล้ๆกรุงเทพ เป็นที่พักผ่อนตากอากาศที่ชาวไทยรู้จักกันดีมากกว่า ห้าสิบ ปี หาดจอมเทียน หาดทรายยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรี ที่นักท่องเที่ยวรู้จักกันเป็นอย่างดี รองแต่หาดพัทยาเท่านั้น อันเดอร์วอเตอร์พัทยา เป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์ปลาทะเลในด้านอ่าวไทย นักท่องเที่ยวสามารถเดินลอดผ่านอุโมงค์แก้วใส สัมผัสกับความงดงามและความมหัศจรรย์ของโลกใต้ทะเลลึก สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เป็นสวนสัตว์เปิดแห่งเดียวในประเทศไทยที่เลี้ยงสัตว์มากมายหลายสายพันธุ์จากแถบเอเชียและแอฟริกามากกว่า สามร้อย ชนิด จำนวนมากถึง แปดพัน ตัว สวนเสือศรีราชา สถานที่ท่องเที่ยวประเภทสวนสัตว์ ที่มีพื้นที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ไร่ จัดตั้งขึ้นด้วยแนวคิดที่จะพัฒนาพันธุ์สัตว์ป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์ให้อยู่ต่อไปเพื่ออนุชนรุ่นหลัง อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ ครอบคลุมพื้นที่อำเภอมะขาม และกิ่งอำเภอเขาคิชฌกูฏ อุทยานแห่งนี้เป็นต้นน้ำสำคัญของแม่น้ำจันทบุรี การคมนาคมการขนส่ง การคมนาคมการขนส่งทางบก ทางรถยนต์ มีเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สาม คือถนนสุขุมวิท เป็นเส้นทางหลักของการคมนาคมของภาค แต่ในปัจจุบันการสร้างทางรถยนต์ติดต่อระหว่างภาคระหว่างจังหวัด ทางรถไฟ เส้นทางรถไฟสายตะวันออกสิ้นสุดที่จังหวัดสระแก้ว ในปัจจุบันนี้การสร้างทางรถไฟคำนึงถึงผลทางเศรษฐกิจที่สำคัญ เช่นโครงการสร้างทางรถไฟที่จังหวัดฉะเชิงเทราแก่งคอย การคมนาคมทางน้ำ ส่วนใหญ่แล้วการคมนาคมทางน้ำในเขตแม่น้ำไม่แพร่หลาย เพราะเป็นแม่น้ำสายสั้นๆ แต่ส่วนใหญ่เป็นการคมนาคมทางทะเล และเป็นภาคที่มีท่าเรือที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ คือท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง ท่าเรือสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ท่าเรือมาบตาพุด จังหวัดระยอง โดยเฉพาะท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง เป็นท่าเรือพาณิชย์ที่รัฐบาลสร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการส่งสินค้าออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศ ทางอากาศ ในภาคนี้อยู่ใกล้กับกรุงเทพ ดังนั้นการบินพาณิชย์จึงไม่จำเป็นนักที่จะต้องมีการบินของกองทัพเรือในเขตนี้ การสื่อสารโทรคมนาคม ในเขตอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี มีสถานีรับสัญญาณดาวเทียมที่ทำให้ประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้าในด้านการสื่อสารในปัจจุบันนี้มากขึ้น ประชากรในภาคตะวันออก ประชากรในภาคตะวันออกมีจำนวนประชากรน้อยรองจากภาคตะวันตก จังหวัดที่มีประชากรมากที่สุดและมีความหนาแน่นของประชากรมากที่สุด คือจังหวัดชลบุรี จังหวัดที่มีประชากรน้อยที่สุด คือจังหวัดตราด และจังหวัดที่มีความหนาแน่นของประชากรเบาบางที่สุด คือจังหวัดสระแก้ว การประกอบอาชีพของประชาชนในภาคตะวันออก อาชีพในภาคนี้ส่วนใหญ่เป็นพืชสวนพืชไร่ การประมง มีการทำงานเป็นส่วนน้อย พืชสวนที่สำคัญได้แก่ เงาะ ส่วนพืชไร่ได้แก่ อ้อย มันสำปะหลัง และสับปะรด การประมงทำกันตามชายฝั่ง โดยทั่วไปแล้วมีการเลี้ยงกุ้งกันในจังหวัด ส่วนการทำนาทำกันในจังหวัดฉะเชิงเทราและปราจีนบุรีบ้าง นอกจากอาชีพดังกล่าวแล้ว ในจังหวัดจันทบุรีและตราด ในปัจจุบันแม้ว่าจำนวนพลอยดิบจะลดลงไปมาก แต่จังหวัดจันทบุรียังเป็นศูนย์กลางของการเจียระไนพลอยที่สำคัญ โดยการนำเอาพลอยต่างประเทศมาเจียระไน เศรษฐกิจของภาคตะวันออก ในภาคนี้เศรษฐกิจกำลังก้าวหน้าไปอย่างมาก เพราะได้มีการสร้างท่าเรือน้ำลึกขึ้นที่แหลมฉบัง ซึ่งขณะนี้มีโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่อยู่แล้ว พร้อมกันนั้นยังมีนิคมอุตสาหกรรมสำหรับผลิตสินค้าออกยังต่างประเทศที่บริเวณมาบตาพุดจังหวัดระยอง ได้เน้นด้านอุตสาหกรรมปิโตรเคมี โดยการนำเอาก๊าซธรรมชาติที่พบในอ่าวไทยมาแปรสภาพเป็นสารที่ใช้ในการทำพลาสติก ทำวัสดุ พี วี ซี ซึ่งใช้ในกิจการชายฝั่งทางด้านทะเล มีสถานที่ท่องเที่ยวและหาดทรายชายฝั่ง ซึ่งอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครมาก จึงเป็นแหล่งที่ผู้คนทั้งชาวต่างประเทศ โดยเฉพาะพัทยา เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก การที่มีการขยายตัวทางด้านการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมมากในภูมิภาคนี้ ได้มีการสร้างที่อยู่อาศัยทั้งบ้านเป็นหลังๆและอาคารเป็นชุดจำนวนมาก